สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ป่วยมาเป็นอาทิตย์แล้วอะ <laughs> วันนี้เลยมาบ่น อาการป่วยของเกมมัน จะบอกไงดีอะคราวนี้ไม่ได้ป่วยหนักนะ มัน เหมือนฟ้าฝนมันพาไป <laughs> แล้วก็ป่วยแบบอิดออดออดแต่อิดอิดออดออดแล้วแบบมาทีละอย่างอะ คือปกติเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกมป่วยเนี่ยเกมจะป่วยเป็นทอนซิลก่อนนะครับ แล้วก็จะแบบทุกอย่างจะหนักหนาสาหัสมากจะแบบว่าตัวร้อนขาดน้ำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ครั้งนี้เนี่ยมันมาจากไอก่อน เริ่มมาจากวันเสาร์ กลับมาจะทำงานฮะตึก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 วันจันทร์เจอลูกค้า จากไอก็เริ่มมีไข้ อังคารก็มีไข้หนัก วันพุธ มีไข้เสร็จทอนซิลมา วันพฤหัสทอนซิลหาย แต่กลายเป็นว่าตาจ้องคอมไม่ได้ แล้วก็เริ่ม แล้วทำงานไม่ได้เลย ก็เลยแบบ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ทำไงดี เลยต้องพัก จนกระทั่งแบบว่ามาวันศุกร์ก็ออกไปข้างนอก แล้วก็กลับมาพักอีกรอบ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น คือที่ผ่านมานี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอาการป่วยมันถึงแบบ ทยอยมานะ ไม่ได้มาพร้อมกันทีเดียว ก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วพายุเพิ่งผ่านไป หางพายุก็เพิ่งผ่านไป ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้มาบ่นแบบสั้นๆ ไม่มีเวลาแล้ว <laughs> ต้องไปทำงานก่อนแล้ว หลังจากที่ทำไม่ได้มานาน ยังดีนะ เพิ่งเริ่มจ้องคอมได้ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย